สวัสดีครับ กับผมจ่าสิบเอกอำนาจมัจฉาหรือจ่าทองอยุธยานะครับ ในนามของชมรมพระเครื่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ร่วมกับคุณอุกรุงสยามนะครับจัดนิทรรศการพระเครื่องพระกรุและศาสตราวุธ โบราณนะครับ และรวมมงคลวัตถุของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากนี้ไปผมจะ เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่นิทรรศการครับ
ค่ะก็ระหว่างที่เดินไปแนะนำเข้าสู่นิทรรศการก็อยากทราบว่า
ครับนิทรรศการศาสตราวุธนะครับเราก็จะนำ ปืนจำลองนะครับเป็นปืนใหญ่จำลองของกรุงศรีอยุธยาเป็นอาวุธสมัยอยุธยานะครับเป็นปืนจำลองนะครับได้รับการสนับสนุนจากกองโรงงานวัตถุระเบิดศูนย์อุตสาหการสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมีมงคลวัตถุนะครับขององค์พ่อหลวงของเรานะครับเป็นพระบูชานะครับแล้วก็จะเป็นมงคลวัตถุหลายๆรุ่นนะครับวันนี้เรามีมาจัดแสดงให้เป็นร้อยๆรุ่นนะครับ ครับพอเข้าสู่ด้านในเราก็จะเป็น ประวัติของพระเครื่องนะครับและพระกรุนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มีพระเครื่องเก่านะครับซึ่งเป็น มรดกล้ำค่าอย่างเหรียญนี้นะครับถ้าสภาพเหรียญหลวงพ่อกันนะครับถ้าสภาพกระไหลทองเต็มอย่างนี้นะครับเหรียญนี้ไม่ต่ำกว่า20 ล้านนะครับในราคานะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีวัตถุมงคลเก่าๆอีก มากมายนะครับรวมเป็นพระเครื่องพระกรุนะครับพระเกจินะครับอีกมากมายนะครับ โซนด้านหน้านะครับเราก็จะ กล่าวถึงนะครับประวัติแล้วก็สอนน้องๆเยาวชนที่เข้ามาเที่ยวงานเป็นการให้ความรู้ถึงเกียรติประวัติของ
ค่ะ
อดีตวีรชนที่สรรสร้างรักษาแผ่นดินไทยเอาไว้นะครับ ในหมวดของศาสตราวุธนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณตุ๊กบางปะอินเป็นผู้อธิบายแล้วกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับในส่วนของผมนะครับรับผิดชอบในการโชว์ศาสตราวุธโบราณคำว่าศาสตราวุธโบราณเนี่ยเป็นของสมัยอยุธยาเกือบจะทางนั้นเป็นของสะสมส่วนตัวที่ว่างานนี้เป็นงานแรกและเป็นงานเดียวที่เราได้เอาศาสตราวุธโบราณต่างๆไม่ว่าจะเป็นหอก ดาบแล้วก็พระแสงของ้าวแล้วก็อาวุธยิงคือพวกอาวุธไทยเนี่ยจะแบ่งบอกคืออาวุธสั้นและอาวุธยาวและอาวุธยิงอย่างอาวุธยิงเนี่ยครับอันนี้คือธนู นี่คือเป็นธนูที่เราจำลองมาเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะผ่านเวลามา 400-500 ปีเนี่ยของเก่าๆเนี่ยมันผุพังหมดแล้วเพราะว่ามันเป็นไม้เราก็จำลองให้ขึ้นมาว่ารูปแบบธนูเดิมเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
นะอันนี้คืออาวุธยิงอาวุธยิงประกอบด้วยปืนแล้วก็ธนูแล้วก็พวกหน้าไม้อย่างที่โชว์ในตู้นะครับอันนี้หน้าไม้เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูอันนี้หน้าไม้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นอาวุธยิงชนิดหนึ่งเป็นหน้าไม้ที่ใช้ในสงครามสมัยโบราณในที่ใช้เราใช้อาวุธพวกนี้ใช้ปกป้องบ้านเมืองของเรา แล้วก็อีกอาวุธหนึ่งก็คืออาวุธสั้น อาวุธสั้นเนี่ยครับมันประกอบพวกดาบอย่างเงี้ยครับแบบดาบเนี่ยดาบโบราณเนี่ยครับ เนี่ยดาบอันนี้คือดาบที่ใช้ฟันกันนะครับฟันคือสมัยโบราณเนี่ยเราใช้ดาบเนี่ยเป็นอาวุธประจำตัว
ค่ะ
ในการฟันคู่ต่อสู้ฟันอาริราชศัตรูฟันพวกพม่าข้าศึกเราใช้ดาบอย่างเงี้ยครับเป็นงานกู้ชาติของเรา ซึ่งดาบนี่
อันนี้เราจำลองมานะไม่ใช่ดาบจริง
ครับ อันนี้ดาบจริงครับดาบจริงครับดาบจริงอันตัวนี้เป็นยัง
แต่ว่าไม่ใช่สมัยนั้น
เป็นของสมัยอยุธยาครับแต่ว่าเราได้ทำบูรณะขึ้นมาใหม่ ตัวดาบนี่เป็นของอยุธยาเลย อันนี้เป็นของอยุธยาแท้เหล็กจริงๆครับแม้อยากจะฟันให้ดูจริงๆ แล้วก็ ดาบต่างๆเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ อย่างนี้ก็เป็นดาบเหมือนกัน อันนี้ดาบเล่มนี้เนี่ย เจ้าของเดิมบอกว่าใช้ตัดคอนักโทษนะครับเนี่ยใช้เป็นพวกนักโทษประหาร ดาบพวกนี้จะมีลายและมีอักขระ แต่ว่าด้วยการเวลาผ่านมา 400-500 ปีเนี่ยมันทำให้ ฝักและด้ามผุพังเราต้องบูรณะขึ้นมาใหม่ อย่างนี้ก็อย่างนี้อีกอย่างก็คือดาบอย่างเงี้ยครับ ดาบอย่างนี้เขาเรียกดาบปลายเวียดดาบปลายเวียดหมายถึงว่าดาบเป็นดาบสมุไรที่ว่าคนไทยได้ตีขึ้น เพราะว่าสมัยอยุธยาเนี่ยถ้าเราจะเอาดาบสมุไรสักเล่มหนึ่งอ่ะมันต้องไปจากที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งโอกาสเราไม่มีที่จะไปญี่ปุ่นนอกจากคนญี่ปุ่นเอามาให้ คนไทยเลยจำลอง เป็นดาบคล้ายๆดาบสมุไรแต่สายพันธุ์ไทยเขาเรียกดาบปลายเวียดนะครับ อย่างนี้ แล้วเนี่ยครับดาบอย่างนี้ แล้วอย่างนี้ก็คือดาบที่ใช้เพื่ออาสาแขกมัว
อืม
อันนี้เป็นดาบบนหลังม้าเพื่อ
ค่ะ
อย่าง ถ้าเราดูหนังสุโยไทยเนี่ยหรือพระนเรศวรเนี่ยจะมีออกยาคนเรียกออกยาราชบังสัน
ค่ะ
ออกราชบังสันจะใช้ดาบลักษณะนี้ครับซึ่งซักออกมามันจะยาว ดาบนี้จะมีลักษณะที่ว่าฟันได้ดีกว่า ฟันแล้วแทงได้ดีกว่านี่ใช้ลักษณะนี้แบบนี้ อันนี้ถือว่าเป็นอาวุธสั้นอาวุธประจำตัว
ค่ะ
แล้วก็คืออาวุธยาว เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ายาวอย่างนี้
ทีนี้ ค่ะ
เดี๋ยวจะหยิบให้ทีละตัวเลย ตัวเอกคือตัวนี้เลยครับ ตัวเอกนี่คือพระแสงของ้าว
ค่ะ
พระแสงของ้าวเล่มนี้อย่างเงี้ย ถ้าพระนเรศวรใช้เนี่ย เรียกพระแสงของง้าวแสนพลพ่ายที่ใช้ฟันพระมหาอุปราชาแต่ลักษณะจะเป็นลักษณะเนี้ยคือเป็นตัวง้าวและเป็นตัวตะของ้าวตัวนี้คือใช้ฟันเลยใช้ฟันซึ่งโทษนะครับที่แรงปะทะของการฟันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะฟันลงมาบนหลังช้างไอ้ช้างเนี่ยก็ดันต่างคนต่างดันข้างบนก็ต่างคนต่างฟัน
ค่ะ
และถึงตะขอเนี่ยมันเป็นอาวุธได้มันสามารถบังคับช้างศัตรูได้ คือถ้าช้างของศัตรูเพียงพล้ำไปเนี่ยเราจะได้จังหวะฟัน อันนี้คือใช้พระแสงของง้าว ซึ่งพระแสงของง้าวของพระนเรศวรเนี่ยพอฟันมหาราชาเสร็จก็คือได้รับการอวยยศให้เป็นชื่อว่าพระแสงของง้าวแสนพลพ่ายนะครับ แล้วก็มีพวก โทษนะครับอย่างนี้ก็เรียกหอก เพื่อแบบบนหลังม้าหลังช้างเนี่ยเราใช้หอกลักษณะนี้ในการแทงศัตรู ซึ่งไอ้หอกลักษณะเนี้ยหอกอย่างเงี้ยเป็นหอกสมัยอยุธยา ซึ่งหอกหลังแบบเนี้ยเราใช้ในการกู้ชาติกู้บ้านกู้เมืองเรา ถามว่าทำไมผมต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ ผมเป็นคนไทย ผมเป็นคนอยุธยา ผมเป็นคนพื้นถิ่น ผมถามจริงว่าถ้าผมไม่รักษาไว้ลูกหลานเราต่อไปจะดูที่ไหน ในเมื่อผมเคยไปดูที่พันเจ้าสามพระยาแล้วไม่มีพิพิธภัณฑ์วังจันทร์เกษมก็ไม่มี
ค่ะ
ส่วนมากอ่ะผมบอกตรงของเราเนี้ยจะโดนที่ว่าเอกชนซื้อ แล้วส่งไปเมืองนอกหมดฝรั่งเก็บหมด ซึ่งคนไทยน้อยคนที่เก็บของอย่างนี้
ค่ะ
ผมจริง ๆ แล้วผมอยากเชิญชวนนะ ให้มาดูกัน เพราะนี่คือของจริง มันมีความคมอยู่ เนี่ยจับดูได้มันมีความคมอยู่หอกพวกเนี้ย มันมีความคมอยู่ ซึ่งอาวุธเหล่านี้เราเป็นอาวุธที่เราใช้ในราชการสงครามสมัยก่อน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไม่ได้อาวุธเหล่านี้เราก็ไม่เป็นชาติไทย มันคำว่าชนชาติไทยเนี่ยมันจะหายไปจากประวัติศาสตร์ ชนชาติสยามเนี่ยมันก็จะหายจากประวัติศาสตร์ คนไทยสมัยโบราณเนี่ยใช้อาวุธอย่างนี้กู้ชาติ อยากให้ทุกคนอนุรักษ์ ถ้าเจอก็อนุรักษ์ไว้อย่าเอาไปชั่งกิโลขาย เพราะบางคนเนี่ยก็คือเอาไปไม่รู้ค่าเอาไปชั่งกิโลขายทิ้งซะ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนอนุรักษ์ไว้ครับ
ทีนี้ขออนุญาตค่ะถ้าเกิดประชาชนพลาดในการชมกิจกรรมในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกที่ท่านมาจัดนิทรรศการเนี่ยเราจะไปชมตามชมได้ที่ไหนคะ
ครับ คือที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมีแน่นอน ที่แถวท่าพระจันทร์นะแถวธรรมศาสตร์ แต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยมันไม่ได้เปิดให้ชม แต่เราจะมีเปิดทำนิทรรศการอีกครั้งที่วันที่ 24 25 มิถุนายนที่ห้างเดอะสกาย แล้วก็คือผมคิดว่าอีกปีหนึ่งงานยอดยิ่งฟ้าเนี่ยผมก็จะมาโชว์อีก แต่วันนั้นน่ะเราจะโชว์เยอะกว่านี้ เพราะอันนี้เราผมเอาแง่ครึ่งเดียว วันนั้นเราจะมาจะเยอะกว่านี้เลย ถ้าอยากชมต้องรอปีหน้าครับ ปีหน้าถึงจะได้ชม เพราะอาวุธแต่อาวุธหลาย ๆ อย่างมันมีหลายตัวอย่างพวกหอกเงี้ยพวกสามง่ามพวกหอกขิดพวกหอกใบโพอย่างเงี้ยมันมีเยอะซึ่งอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยมันมีหลายชนิดแล้วก็การใช้ก็จุดประสงค์การใช้ก็หลายอย่าง
ค่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้รักและหวงแหน
ครับผม สุดท้ายเนี่ยผมอยากให้คุณคำนึงถึงความเป็นชาติไทยไว้ เราคนไทยเนี่ย ได้นึกถึงความสามัคคีไว้ คุณมองดูหอกเล่มนี้ คนไทยสมัยก่อนเนี่ยสามัคคีกันถึงเกิดเป็นชาติได้ เราเป็นคนรุ่นหลังอนุรักษ์ไว้แล้วก็สามัคคีกันไว้ เราถึงจะเป็นชาติไทยได้ต่อไปครับผม ครับ
ครับและระดับต่อไปนะของ ในหมวดของเกี่ยวกับเป็นพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะ ยกตัวอย่างเป็นขุนแผนเคลือบวัดใหญ่นะครับขุนแผนเคลือบวัดใหญ่เนี่ย แตกกู่มาจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ แตกกู่มาจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ซึ่งพระนเรศวรเนี่ยท่าน ทำและฝังกุไว้ที่เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลหลังจากที่ท่านได้รบชนะพระมหาอุปราชาในศึก ยุทธหัตถีด่านเจดีย์3องค์นะครับก็จะเป็นขุนแผนเคลือบ ต่อมาในนี้ก็คือกรุเดียวกันนะครับในกรุของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพิมพ์พิเศษอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์ขุนแผนใบพุทรานะครับท่านระลึกถึง เราจะเห็นได้ว่ามีฉากอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ระหว่างที่พระนเรศวรทำยุทธหัตถีอยู่นะครับเราจะเห็นว่าช้างเนี่ยของพระนเรศวรเนี่ยเสียหลักแล้วจนช้างเนี่ยถอยไปชนต้นพุทราครับส่วนหนึ่งที่พระพิมพ์นี้ขึ้นเนี่ย ในวงการพระเนี่ย ในบรรดาเซียนพระเนี่ยกล่าวถึงว่า พระนเรศวรน่ะคงจะมีดำรินึกถึง ต้นพุทราท่านก็เลยออกแบบพิมพ์ใบพุทราเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ ในวันนั้นที่ทำให้กอบกู้ชาติได้นะถึงปัจจุบัน
และตอนนี้เหรียญพิมพ์ใบพุทรายังมีให้ชมจริงๆไหมคะ
ตอนนี้ คือด้วยการจัดงานที่สถานที่ที่เปิดเผยเราค่อนข้างจะพระที่ราคาสูงเนี่ยเราจะ
ค่ะ ไม่สามารถมา
ไม่สามารถที่จะเอามาเปิดเผยได้อย่างเช่นขุนแผนเคลือบเนี่ยถ้าเคลือบเต็มๆนะครับองค์หนึ่งไม่ต่ำกว่า10 ล้านแน่นอนครับอย่างสภาพนี้องค์ก็หลายแสนครับก็เดี๋ยวขออนุญาต เข้าหมวดหมู่ เป็นพระเครื่องเป็นเครื่องรางนะครับตอนนี้อยุธยาเนี่ยถ้าจะกล่าวถึงเครื่องรางของพระเกจิสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องกล่าวถึงว่าถ้าเป็นแหวนก็ต้องหลวงพ่อดูวัดสแก แต่ถ้าเป็นเลสตอนนี้นะครับต้องยอมรับเลยครับว่าหลวงพ่อรวยมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแหวนหลวงพ่อดูเลสหลวงพ่อรวยถ้ากำไรก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับอย่างเลสหลวงพ่อรวย เลสหลวงพ่อรวยเนี่ยเราจะนึกถึงว่า เป็นเครื่องรางที่ผสมผสาน ความมงคล ด้วยพุทธคุณเพิ่มไปสมัยก่อนใครใส่เลสนักเรียนไม่สามารถที่จะใส่เลสได้ใส่ได้แต่แหวนถูกไหมครับแต่หลวงพ่อเป็นเอกสินสามารถที่จะทำให้จากเลสเนี่ย
เพราะอะไรคะ
ธรรมดา ใส่พุทธคุณไปเลยเป็นแฟชั่นเป็นพุทธลักษณะเป็นพุทธศิลป์อย่างหนึ่งอย่างที่ผมกล่าวว่าเน้นว่า
ค่ะ
ถ้าแหวนก็ต้องหลวงพ่อดู
ค่ะ
เลสหลวงพ่อรวยกำไรหลวงพ่อเอียดถ้ายุคต้นๆนี่นะครับทุกชิ้นตอนนี้ชิ้นละเป็นแสนทั้งนั้นเลยครับ ครับ หมวดต่อไปขออนุญาตเชิญของเก่าของโบราณอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมรดกที่ทรงคุณค่าของคนไทยเลย จะเป็นเครื่องลายครามนะครับหรือจะเป็นเครื่องเงินเครื่องทองเหลืองพวกนี้เนี่ย จะบ่งบอกถึง ความเป็นไทยได้นะครับว่า อย่างเช่นการเชี่ยนหมาก
ค่ะ
ก็จะระบุถึงว่าคนไทยอดีตเคยกินหมากอย่างเงี้ยครับเครื่องลายครามก็บ่งบอกครับวิถีของชีวิตของคนโบราณนะครับ
ของคนโบราณค่ะ
ถ้าพอเป็นเครื่องลายครามพวกนี้นะครับถ้านักโบราณคดี บางชิ้นเนี่ยมันบ่งบอกถึง
อายุเลย
อายุด้วยแล้วก็วัฒนธรรมแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง
กับชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาตินะครับก็คือคนจีนนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ขออนุญาตนำถึง หัวใจหลักของงานนะครับเป็นประธานในงาน นิทรรศการพระเครื่องพระครุนะครับศาสตราวุธโบราณเลยนะครับก็คือองค์หลวงพ่อ
ค่ะ
ซัมปะกงนะครับเป็น องค์จำลองนะครับจะเรียกได้ว่า เป็นองค์จำลององค์แรกนะครับของหลวงพ่อโต
ค่ะ
วัดพนัญเชิงของเรานะครับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับถ้าชื่อทางสากลก็คือพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับพระพุทธไตรรัตนนายกท่านถ้าเป็นชาวอยุธยาเราก็จะเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงครับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงแต่ท่านจะมีชื่อหนึ่งที่ชาวจีนเรียกกันเป็นประจำก็คือซัมปกงนะครับพระองค์นี้ ยุคสมัยอยุธยานะครับอายุอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 500-600 ปีนะครับ น่าจะเป็นช่วงกลางอยุธยานะครับที่ คำถามว่าทำไมชัดเจนครับว่าซัมปะกงเพราะ ภาษาจีนที่อยู่ที่หน้าอกนะครับตอนแรกเนี่ย เจ้าของก็คือพี่อุกรุงสยามจริงๆตอนที่ท่านได้บูชามายังไม่เห็นว่าเป็นภาษาจีนเพราะ ดั้งเดิมเลยคือพระองค์นี้นี่คือจะ ลงรักแปะทองนะครับหลังจาก ล้างออกมาแล้วนะครับแล้วท่านก็หาผู้รู้ว่ามาอ่านภาษาจีนว่าเขียนว่าอะไร ที่เป็นภาษาจีนนี่ก็คือเขียนว่าซัมปะกงครับ
องค์เดียว
องค์เดียว
ที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือว่าองค์เดียวในประเทศด้วยก็ว่าได้
ครับตอนนี้ ก็ว่าได้ครับตอนนี้นะครับเพราะว่านอกจากองค์นี้แล้วก็ยังไม่ค้นพบองค์ไหน
ไม่มีองค์ไหนปรากฏขึ้นมาอีก
ครับผมครับ ในหมวด
ท้าย
สุดท้ายเป็นมงคลวัตถุของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงของเรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าครับลำดับต่อไปนะครับจะขออนุญาต พบกับมงคลวัตถุขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญบรมราชาภิเษกนะครับปีพุทธศักราช 2493 นะครับก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ ทำพระบรมราชาภิเษกนะครับเหรียญถัดไปและเหรียญต่อๆไปนะครับก็คือเป็นเหรียญนอกจากราชาภิเษกแล้วก็อาจจะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกแล้วไปตามวาระหลายๆวาระนะครับแล้วก็หลายๆองค์กรที่จัดสร้างขึ้นครับดังนั้นจะเห็นได้ว่ามงคลวัตถุขององค์พ่อหลวงของเรานะครับจะค่อนข้างที่จะมากหลายนะครับจะมีมากมายหลายรุ่น
อันนี้ ไว้ได้หมดทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะค่ะได้หน่วยงานที่จัดกิจกรรมขึ้น
ครับผมเพราะว่า องค์พ่อหลวงนั้นก็เป็นหนึ่งเดียวในใจเราอยู่แล้วนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับแค่เพียงรูปถ่ายท่านก็
นิทรรศการอย่างเดียวไม่มีให้เช่าใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็คือมาจัดแสดงอย่างเดียวครับคือ ของที่มาจัดแสดงในวันนี้นะครับก็นอกจากได้รับการสนับสนุนจากคุณตึกไฟฟ้าแล้วนะครับก็ จริงๆแล้วของเนี่ยยังมีอีกมากมาย อีก นี่เพียงแค่ 20% นะครับที่เป็นมงคลวัตถุขององค์พ่อแต่ด้วยความจำกัดของสถานที่ครับก็เลยเพียงแค่จัดแสดงเพียงแค่คัดออกมาที่แบบเป็น ที่ว่าหายากครับผมยังมีย่อยๆอีกเยอะครับ
นายพุทธดำรงคุณารักษ์ท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะท่านคะในการจัดกิจกรรมยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกในส่วนของท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยรับผิดชอบเรื่องอะไรแล้วก็เกี่ยวข้องอย่างไรที่จะจัดงานในครั้งนี้คะ
สำหรับท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มอบหมายให้รับผิดชอบในเรื่องของการจัด กิจกรรม นิทรรศการพระเครื่องนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ท่านก็ได้ชมไปแล้วนะครับว่าเรามีพระเครื่องพระเกจิอาจารย์มากมายที่สำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งพี่น้องชาวไทยก็ให้ความศรัทธาเคารพกราบไหว้บูชากันนะครับเราก็ได้รวบรวมออกมานำแสดงในงานมรดกโลกในปีนี้นะครับโดยได้รับความกรุณาจากท่านผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านพระเครื่องของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณวัชรพลซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่เนี่ยเขาก็มีทีมงานได้นำเอา วัตถุโบราณเอาสิ่งที่ถือว่าเป็น สมบัติคู่บ้านคู่เมืองนะครับรวมทั้ง ประวัติของพระเกจิอาจารย์พระกรุต่างๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนำมาให้กับพี่น้องประชาชนได้ชมกันที่บริเวณนิทรรศการพระเครื่องแห่งนี้นะครับ ก็ในงานนี้นะครับเราก็จัดกันมาวันนี้วันที่ 4 แล้วนะครับก็ถือว่าประชาชนก็ให้ความสำคัญให้ความสนใจเข้ามาชมกันอย่างมากมายครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คิดว่าประสบความสำเร็จ ในปีต่อไปจะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกไหมคะ
ผมคิดว่า เทศกาลพระเครื่องเนี่ย ชาวไทยเราเนี่ยต้องถือว่าเป็นของที่ กราบไหว้บูชาแล้วระลึกถึงกันอยู่สม่ำเสมอเนี่ยนะครับผมว่า มีคนเข้ามาให้ความสนใจมาดูกันมาชมแล้วก็ บางคนก็สนใจอยากจะได้ไว้เป็นเจ้าของนะครับซึ่งเราก็มีการแลกเปลี่ยนวันนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากชมรมพระเครื่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้เอาพระเครื่องที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเรามาเปิดแผงให้เช่าบูชากันด้วยนะครับแล้วก็คิดว่า งานเนี้ย น่าจะเป็นสิ่งที่ อยู่คู่กับงาน ยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกในปีต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง พระกรุพระเกจิพระที่เป็น ที่เคารพสักการะของพวกเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยมีพระเกจิดังๆมากมายทุกอำเภอนะครับเราได้รวบรวมมาไว้ที่บริเวณนิทรรศการพระเครื่องแห่งนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญให้ทุกท่านได้เข้ามาชมกันครับ
เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย